สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว มื้อนี้มาในเวอร์ชั่น ภาคอีสานก็คือภาคอีสานก็คือทั้งภาคทับแล้วก็เว้าอีสานนะผมจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศอยู่เขาหินซ้อนข้างหน้าของเขาคือแยกเขาหินซ้อน ด้านขวาเลี้ยวขวานะครับถ้าเลี้ยวขวานี่น่าจะไป กบินหรือไปโคราชเฮาออกซ้ายเพื่อที่จะเข้าหินซ้อนแล้วผมจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศ ถึงท้องถนน แปดริ้ว ไปเบิ่งนำกันว่าถนนจากเขาหินซ้อนไปแปดริ้วเนี่ยเป็นจั่งใดรอเบิ่งว่า ถนน มันจะแล่นดีหรือบ่ดีในช่วงเทศกาลที่จะฮอดนะเดี๋ยวอีกบ่จักมื้อก็จะฮอดปีใหม่แล้วผมลืมบอกว่า หลังๆมานี่ผมเฮ็ดคลิปผมเฮ็ดคอนเทนต์เนี่ย ก็จะ เกิดไมค์หลุดบ่อยนะฮะไมค์หลุดบ่อยฉะนั้นแล้วผมมาพากย์ทับในลักษณะนี้ผมก็ต้อง มัน คลิปเนื้อหาคลิปกับเสียงเว้ามันอาจจะบ่สอดคล้องกันแต่ผมก็จะพยายามเว้าและเฮ็ดให้ดีที่สุดในมันก็ถ่ายคลิปมาแล้วผมเดินทางถ่ายคลิป400-500 กิโลไมค์ไม่เข้ากล้องเลยผมต้องขออภัยทุกคนนะเดี๋ยวปรับปรุงนะเดี๋ยวคลิปนี้พากไปก่อนเบิ่งบรรยากาศข้างหน้าของเราก็คือทางหลวงหมายเลข304นะฮะทุกคน304ช่วงเขาหินซ้อนนี่ผมกำลังขับรถ มุดซ้ายมุดขวา <laughs> ต้องขออภัยนะครับรถออกจากหวาดเสียวจักหน่อยนะหวาดเสียวจักหน่อยที่สำคัญนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับในช่อง YouTube ฟารัน Channel นะถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮานี่แหละ กดไลค์กดแชร์กันไปเรื่อยๆกดติดตามเพื่อในมือหน้ามืออนาคตเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเบิ่งทุกพื้นที่ทุกถนนทั่วไทย มาเบิ่งนำกันข้างหน้าเบี่ยงซ้ายรู้สึกว่าในคลิปนะถ้าเบี่ยงซ้ายแม่นบ่มันออกเบี่ยงซ้ายยังวะ ถ้าเบี่ยงซ้ายนี่น่าจะ ไปชลบุรีแม่นบ่ ผิดบ่ <laughs> นะไปชลบุรีแม่นครับผมไปชลบุรีระยองเฮาตรงนะฮะเฮาตรงเพื่อหยังเพื่อที่จะไปผ่านพนมสารคามบางคล้าแปดริ้ว ถนนผมว่าถนนแถวเนี้ยดีมากๆที่เป็นถนนคอนกรีตนะถนนแข็งโป๊กเลยแล้วก็เรียบดี นะครับมา เรื่อยๆผมตัดออกไปนะผมตัดบางส่วนที่บ่ได้มีเนื้อหาหยังมาเบิ่งข้างหน้านี่เป็นแยกนี่เลี้ยวขวานี่ครับสะพานเนี่ยไปปราจีนนี่ไปปราจีนบุรีเขาเฮ็ดถนนดีดีเฮ็ดสะพานข้ามแยกดีมากเลยแถวแปดริ้วแถวฉะเชิงเทราแถวปราจีนทุกคน เขาแล่นตรงไปเรื่อยๆเพื่อที่จะผ่านพนมสารคามบ่แม่นมหาสารคามนะครับพนมสารคามนะครับพนมสารคาม ข้างหน้าของเรานี่แหละ รถหลายนะครับถนนสายนี้รถหลายรถบรรทุกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาพี่น้องสัญจรเดินทางกลับบ้าน ผู้ใดที่จะผ่านเข้าจังหวัดยังไงก็ผ่านแถวนี้ทั้งนั้นเลยนี่ ข้างหน้าก็เป็นสี่แยกนะเป็นสี่แยกพนมสารคามพนมสารคาม คาดว่าหลายคนเนี่ยเวลาเดินทางผ่านแน่นอนครับ ข้าจะขึ้นเขาช่องตะโกผ่านแน่นอน คลิปกับคำเสียงหรือเสียงพากย์เว้านี่อาจจะบ่สอดคล้องกันปานใด <laughs> ต้องขออภัย ใดๆก็อัดมาแล้วเนาะอัดมาให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศทั้งท้องถนนกันละกันก็ขอเสียง FC Fanpage แล้วก็ช่องในช่อง YouTube ที่อยู่ในพื้นที่ที่ผมถ่ายคลิปผ่านเนาะ นี่ติดไฟแดงซะแล้ว จริงๆช็อตเราเนี่ยนะครับผมติดไฟแดงเนี่ยในคลิปจริงที่เสียงเว้านะโหผมเว้าเยอะมากเลยนะ <laughs> เว้าเยอะมากเลยครับเรื่องราวบนท้องถนนแล้วก็ มัน อารมณ์มันคนละอารมณ์เนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังผิดพลาดแล้วเอามานั่งพากย์เอาต้องขออภัยคือถ่ายคลิปนี้รู้สึกว่าจะประมาณชั่วโมงกว่าๆแต่ผมชำแหละออกมาตัดออกมาแล้วผมมานั่งพากย์เอาแค่15นาทีคลิปนี้เนี่ยนะ15นาทีเพิ่งเบิ่งบรรยากาศถึงท้องถนนไปนำกันนี่ก็ผมแพนกล้องให้เบิ่งว่างหันก็เป็นเทศบาลพนมสารคาม ถนนดีดี ตัดออกมาเลยมาแล้วก็เดี๋ยวสักพักสักครู่ก็น่าจะเข้าในถนน4เลนเก่าเป็นถนนยางมะตอย นี่ จักเว้าหยังซีโบซีเบในคลิปนะฮะเว้าหลายเว้าจนคอแห้งพุ่นละไป แต่ก็เสียดายมากๆกล้องผม เสียงไม่เข้าเลยนะครับเสียงไม่บ่เข้าผิดพลาดมากๆขออภัยครับผมเบิ่งบรรยากาศทั้งท้องถนนไปนำกันไปเรื่อยๆ พยายามจะบอกว่ากระจกแล่นไปรถความเร็วอยู่ที่100กว่าหรือ80 90กระจกมันพับเข่ากระจกมันพับเข่านี่ผมเอากระจกเวฟมาใส่ด้วยนี่ <laughs> โกโลโกโซมากเลยครับทุกคนอ่ะเข้ามาในถนนอันอีหยังเนี่ยถนนที่มันเป็น2เลนข้างหน้ารู้สึกว่าจะมีกล้องตรวจจับความเร็วเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดผ่านถนนสายนี้ก็ต้องระมัดระวังใช้ความเร็ว พอเหมาะพอควรก็คือถนนสายนี้เป็นถนนสายเก่าใส่ยางบักตอยนี่แหละก็จะมีผิวถนนขรุขระแหน่จักหน่อย เลยข้ามมานี่ก็จะเป็นถนนคอนกรีตแล้วนี่เข้าในเขตบางคล้าแล้วทุกคนเข้าในเขตบางคล้า อยู่ในโซนของแปดริ้วนี่แหละครับ แม่นบ่ ถนนยังเฮ็ดบ่ทันได้แล้วผมบ่รู้ว่าถนนสายนี้จะใช้เวลาเฮ็ดโดนปานใดแต่ก็ โดนเติบแล้วเด้โดนเติบแล้วโดนเติบแล้ว แต่ว่าผมว่าถ้าเกิดถนนเสร็จนี่น่าจะดีหลายๆดีแฮงๆเลยล่ะ โอ้ข้างหน้าของเรานี่พยายามแพนกล้องออกไป Forza 350อยากได้มากเลยด้านขวามือเรากำลังเฮ็ดถนนเฮ็ดอันสะพานข้ามแยกนี่รู้สึกว่าแยกแปลงยาวหรือเปล่าหรือว่าแยกหนองปลาตะเพียนนะ ผู้ใดทราบผู้ใดฮู้คอมเมนต์มานะผมก็จะเลาะแหละเลาะแหละซอกแซกงอกแงกไปนำถนนนี่ล่ะแซงรถ10ล้อรถยนต์แหน่จักหน่อยขับมอเตอร์ไซค์มันก็จะสะดวกสบายตรงนี้แหละแต่ต้องระมัดระวังครับผม บางคล้าแล้วนะครับ ด่านต่อไปนี่ก็เป็นรถโรงเกลือรถตู้โดยสารประจำทางตลาดโรงเกลือ นี่โอ้นี่ยังใหม่ๆอยู่ถนนคอนกรีตใหม่ๆยังบ่มีเส้น นะบ่มีเส้นจราจรบ้าเดี๋ยวเบิ้งข้างหน้าจริงๆในคลิปนี่ผมเว้าเยอะนะกับรถตู้นี่เพราะอย่างสีโอ้โหสีสุดยอดมากเลยผมมักสีรถตู้อะทุกคน CPS Travel นี่พี่ๆรถตู้ ผมก็บ่รู้ว่าแลนนี่หยังแต่ในคลิปผมอาจจะเว้าถึงแลนขนส่งผู้โดยสารนี่ป้าย33นะป้ายเหลืองถูกต้องตามกฎหมาย ถือว่าเยี่ยมนะฮะ สีเขียว สุดยอดอีหลี อยู่ในเขตบางคล้า จริงๆแล้วผมกำลังจะมุ่งหน้าไปนครปฐม นะมุ่งหน้าไปนครปฐมแล้วก็ มีคลิป หลายๆคลิปนะว่าเสียงบ่เข้าผมก็คาดว่าผมจะน่าจะได้ พากย์เสียงในลักษณะนี้ตั้งแต่แถวนี้ไปจนฮอดนครปฐมนะเพราะว่าผมถ่ายไปรู้สึกว่าถ่ายอยู่นะถ่ายไป บรรยากาศดี ช่วงนี้จะเข้าหนาวแล้วเราจะเข้าปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคน ดูแลสุขภาพนะ ข้างหน้านี่ผมซี้ไปข้างหน้านี่เป็นอย่างนี้น่าจะเป็นสะพานข้ามแยก นี่น่าจะเป็นสะพานข้ามแยกวัดสมานทุกคนเลี้ยวขวานี่คือวัดสมาน วัดสมานผมยังบ่เคยไปหรอกในแปดริ้วหรือฉะเชิงเทรานี่ผม เคยไปแน่ก็วัดหลวงพ่อโสธรวัดสมานนี่บ่ทันเคยไปนะครับ ตัดออกมานี่ข้างหน้านี่แลนลวดมานี่น่าจะเป็นข้างหน้านี่เป็น แยก แปดริ้วแหละแยก คอมแพคบ่คอมแพคหรือคอมเพล็กตะวันออกเฉียงเหนือ ก็คือสี่แยกข้างหน้าเขาเลี้ยวซ้ายไปพนัสนิคมเลี้ยวขวากับเขาไปวัดหลวงพ่อโสธรแล้วเขาจะข้ามสะพานครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปจริงๆ EP นี่ก็มาแปดริ้วนี่แหละแต่ว่าผมระหว่างทางผมจะไปทาง บางนาตราดนะครับ ไปเบิ่งว่าบรรยากาศทั้งท้องถนนเขาเฮ็ดไปฮอดใดแล้วนี่ ข้ามสะพานแล้ว ลงมาก็ยังเฮ็ดบ่แล้วนะครับผมว่าอีกโดนอยู่กว่าถนนสายนี้จะเสร็จจะแล้ว ก็เอาใจซอยเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนล่ะไปเอาใจซอยเพราะว่าถนนถ้าถนนเสร็จถนนแล้ว รถนะพี่น้องก็จะได้สัญจร สะดวกสบายแล่นรถสะดวกขึ้นบูถนนดูครับระมัดระวังนะกลางค่ำกลางคืนนี่ผู้ใดขับผ่านไปผ่านมานี่โอ้ผมว่า อันตรายไฟส่อง ช่องจราจรนี่ก็เบิ่งแล้วแทบจะบ่มีนะทุกคนเนาะ ขี่ไปเรื่อยๆโอ้โหถนนนี่ผมตัดออกมานี่ ผมกำลังขับรถ ตาม รถโรงพยาบาลบ่นี่ ในคลิปผมก็อาจจะเว้าถึงผมได้เว้าถึงอยู่นะครับในคลิปจริงๆแล้วเว้าถึง2คนนี้นะครับแม่กับลูกต้องขออภัยนะครับเว้าถึงว่า ขับขี่พาลูกพาเต้าใส่หมวกกันน็อกแน่รถบรรทุกหลายหลายแถวนี้ รถบรรทุกหลายนะผมเว้าถึงอยู่ต้องขออภัย รถคันนี้ถ้าเบิ่งอยู่นะครับใส่หมวกกันน็อกพาลูกเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดก็คือใส่หมวกกันน็อก safety ตัวเองนั่นแหละบ่ต้องไป save ตำรวจจับดอกตำรวจจับเขาก็จับตามหน้าที่มันก็บ่ผิดดอกตามกฎหมายจริงๆคืออยากให้พาลูกใส่ปลูกฝังลูกแต่น้อยเนี่ยผมล็อกแลกล็อกแลกไปจริงๆผมก็บ่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีหยังนะ <laughs> ผมก็ขับรถ นี่แหละครับเหมือนซอกแซกซอกแซกไปเป็นมอไซค์ถ้าล้มมาใส่หมวกกันน็อกคือบางเที่ยก็มัน safety ได้แทบจะ 80-90% นะครับถ้าใส่หมวกกันน็อกดีๆนะ <laughs> โอ้รถบรรทุกเยอะมากติดมากเลยเนี่ยผมซีโบซีเบผมเว้าถึงอย่างนั้นผมน่าจะเว้าถึงเรื่องการจราจรติดขัดนะฮะขนาดมือธรรมดานะครับรถยังติดขนาดนี้ถ้าเป็นเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ล่ะจะติดขนาดใดผมว่าติดมากนะ เดี๋ยว EP นี่ผมเว้าถึงเนี่ยผมว่าผมจะเฮ็ด ขาออกเอ้ยขาออกอาจจะเฮ็ด รีวิวจากแปดริ้วไปหาเขาช่องตะโกหรือช่องตะกิ้วก็ได้รอชมแต่ว่าตอนเนี้ยกล้องมันมีปัญหาคือไมค์มันบ่เข้าฉะนั้นแล้วผมพยายาม จะหาอุปกรณ์มาใส่เฮ็ดให้มันหาย เวลาผมเว้าในคลิปเนี่ยผมว่ามันจะได้ความตื่นเต้นที่ดีมากกว่ามานั่งพากย์แบบนี้ข้างหน้าเป็นสะพานแม่น้ำบางปะกงทุกคน นั่นซีโบซีเวไปอีกแล้ว <laughs> สะพานบางปะกงกำลังขยายกำลังเฮ็ดอีกโอ้โหใหญ่โตมโหฬารนี่แผ่นกล้องออกไปแม่น้ำบางปะกงทุกคนนี่ แม่น้ำบางปะกงพยายามจะออกขวาให้เบิ่งวัดหลวงพ่อโสธรแต่มันไม่เห็นมันอยู่ไกลครับผม นี่ ลงสะพานแม่น้ำบางปะกงมาข้างหน้านี่ โอ้รถสไลด์รถสไลด์รถยกหลายเนาะเพราะว่ารถมันหลายก็เกิดอุบัติเหตุดุรถเสียรถห้างก็ขับขี่ปลอดภัยขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยนะครับ ถนน บ่ค่อยดีนะถนนบ่ค่อยดีในช่วงที่กำลังสร้างกำลังในซีโบซีเบอีกแล้ว <laughs> แอดนี่ก็ซีโบซีเบเบิ่งหยังนี่ข้างเทิงนี่สะพานหยังนี่สะพานข้ามแยก แปดริ้วนะครับ ถ้าเราออกขวากลับไปพุ้นละมีนบุรีหนองจอกกรุงเทพเราเลี่ยงแล่นตามเนี่ยตามรถแท็กซี่คันข้างหน้าเลี่ยงออกซ้ายนี่เราก็จะไปได้แน่ๆไปกรุงเทพได้คือกันแต่ว่าเราจะไปขึ้นมอเตอร์เวย์ได้สำหรับรถยนต์นะมอไซค์ขึ้นบ่ได้นะครับมอเตอร์เวย์ ออกซ้ายพุ่นละสมุทรปราการคลองด่าน นะถนนสายนี้ ออกขวาวังหันเนี่ยครับไปมีนบุรีหนองจอกไปทางพุ่นเด้อ นี่แพนไปใส่รถมักรถเขาซีโบซีเบมักรถเขา แล่นมาเรื่อยๆนะครับแล่นมาเรื่อยๆคือพยายามรวบคลิปนะครับเพราะว่า มันมีอารมณ์ไม่ตื่นเต้นเหมือนเว้าในคลิปสดๆเนาะผมมานั่งพากย์ผมก็เบิ่งคลิปไปเรื่อยๆคือพี่น้องที่เบิ่งเลยเนี่ย แล่นอยู่ถึงนี่ผมบ่รู้ว่าทางหลวงหมายเลขอีหยังนี่ผมเห็นในคลิปหมายถึงผมเห็น ในคลิปสดนะฮะ ทางหลวงหมายเลขอะไรไม่ทราบนะครับลองเบิ่งคอมเมนต์มาเบิ่งพี่น้องลองคอมเมนต์มาเบิ่ง ผมก็แล่นยาวๆไปข้างหน้าน่าจะเป็นแยกบ้านโพนะครับบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา นี่ บรรยากาศถนนโล่งดีเนาะแต่ว่า เทศกาลนี่ก็บ่แน่ได้นี่เทศกาลนี่ ติดไฟแดงหรือเปล่า EP นี่ไอ ช็อตนี่จังหวะนี้จะติดไฟแดงวันนี้รถติด แถวนี้รถบรรทุกหลายโรงงานหลายนะครับพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮากับเหตุการณ์เหตุงานอยู่แถวนี้หลาย ให้ทุกคน สู้ๆกับหน้าที่การงานหาเงินหาทองนะครับแอดมินก็เฮ็ดหยังคู่มือนี่ก็ รับจ้างขับรถเหมารถแน่เฮ็ดคลิปลง YouTube แน่ลักษณะนี้แหละก็ฝากผลงานนะครับพี่น้องเนาะ ฝากผลงานเพจถนนไทยแลนด์แล้วก็ช่อง YouTube ฟาลัน Channel หรือฟาลันพาลง นะ เพื่อที่เป็นกำลังแรงใจให้ผมเฮ็ดคลิปออกมาให้ทุกคนได้ติดตามรับชมอยากเห็นผมเฮ็ดคลิปอยู่ไส อยากเห็นผมเฮ็ดคลิปอยู่ไสหม่องไหนคอมเมนต์มาได้นะครับคอมเมนต์ในช่อง YouTube เนี่ยที่สำคัญนะครับในช่อง YouTube ทุกคน สามารถกดติดตามได้นะฝากกดติดตาม ส่วนในช่องเพจก็มีปุ่ม กดติดตามก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์ได้เพื่อที่เป็นกำลังใจให้ผมออกไปถ่ายคลิปลักษณะนี้ บางครั้งบางเที่ยถ้าเกิดวิวมันน้อยนะต้องขออภัยจริงๆวิวมันน้อยผมก็บ่มีกระจิตกระใจเพราะว่าการออกไปถ่ายคลิปทุกครั้งนี่ผมมีค่าใช้จ่ายแน่นอนค่าเดินทางบ่ว่าจะเป็นน้ำมูกน้ำมันค่ากินระหว่างทางนะ ผมก็อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศเรื่องเล่าหรือบรรยากาศบันทึกเป็นยังไงบันทึกเรื่องราวบนท้องถนนในวันนั้นๆปีนั้นๆกลับมาเบิ่งย้อนหลัง5คลิปนี่ถัดไปอีก 40-50 ปีป๊าดบ้านเมืองมันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเนี่ยรถเหมือนรถที่ผมขับเนี่ยในอนาคตมันอาจจะไม่มีแล้วก็ได้ผมขับนะ Benelli TNT 300 เครื่องยนต์300เองพี่น้อง ถ้าให้ดีในอนาคตกดไลค์กดแชร์ไปหลายๆผมอาจจะมีเครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นที่จะพาพี่น้องไปเห็นบรรยากาศถึงท้องถนนได้หลายกว่านี้นะสำหรับ EP นี้มันน่าจะจบแล้วผมก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์ผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮานะครับ สวัสดีครับ